สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา มิตรรักมิตรสหายทุกผู้ทุกนามสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับช่องเหรียญกษาปณ์ไทยอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ช่องเหรียญกษาปณ์ไทยจะนำเหรียญที่ก็ต้องบอกกับพ่อแม่พี่น้องนะครับว่าเป็นเหรียญที่ มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับเรามองกันธรรมดานะครับสำหรับเหรียญลักษณะแบบนี้จะเกิดขึ้นได้กับทุกๆเหรียญทุกๆพศเลยนะครับหรือว่าจะเป็นเหรียญชนิดราคาแบบไหนนะครับก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาโดยเฉพาะท่านที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดได้ทราบนะครับข้อมูลถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องเจอเหรียญแบบนี้เบื้องต้นก็เก็บเอาไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งทอนหรือว่าอย่าเพิ่งใช้แต่อย่างใดนะครับ วันนี้ทางช่องเหรียญกษาปณ์ไทย ไม่ได้มาพูดถึงเหรียญที่เป็นสองขอบแต่ประการใดนะครับก็เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้เหรียญสองขอบนี้ ตอนนี้ มีการนำเหรียญแบบนี้ออกมาใช้ค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยทำให้เหรียญนี้ราคาจะตกลงไปหรือว่าการซื้อขายนี่ก็จะน้อยลงนะครับวันนี้ทางช่องเหรียญกษาปณ์ไทยจะนำเหรียญนี้มาให้ชมนะครับก็คือเหรียญแบบนี้เห็นไหมครับนี่นี่คือเหรียญแบบนี้นะครับถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา มีเหรียญลักษณะนี้นะครับแบบนี้เห็นไหมครับนี่นี่ครับอันนี้คือเหรียญปกตินะครับเหรียญปกติก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับพระบรมรูปแล้วก็มีคำว่าภูมิพลอดุลยเดชแล้วก็มีรัชกาลที่เก้าแต่สังเกตดูเหรียญนี้นะครับเห็นไหมครับเหรียญนี้บริเวณนี้ขอบยังอยู่นะครับแต่ว่าตัวอักษรหายไป รัชกาลที่เก้าเห็นไหมครับจะมีดูพระพักตร์ของพระองค์นะครับก็จะหายไปหรือว่าเจือจางลงนะครับส่วนตัวคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนี่ก็หายไปฉะนั้นเหรียญแบบนี้มีโอกาสเกิดขึ้นได้จาก การผลิตนะครับเหรียญนี้เราจะเรียกกันว่าเหรียญ นี่ครับผมนี่นี่นี่แบบนี้ก็ พูดกันว่าเหรียญปั๊มเอียงนะครับปั๊มเอียงก็คือทำให้ตรงนี้ไม่ชัดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องเจอเหรียญลักษณะนี้นะครับ แนะนำก่อนนะครับทางช่องเหรียญกษาปณ์ไทยก็อยากจะบอกกับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาว่าให้เก็บไว้ก่อนนะคะเพราะว่าจะมีราคาแน่นอนง่ายๆครับแค่ดูเห็นไหมครับนี่ จะเห็นเลยนะครับว่าลักษณะเหรียญจะไม่มีตัวอักษรนะครับนี่พอมีการปั๊มเอียงเสร็จปุ๊บตรงนี้ก็จะชัดนะครับตรงนี้ก็จะไม่ชัดลักษณะนี้ก็จะมีราคานะครับแต่ว่าราคานี่ ทางช่องเหรียญกษาปณ์ไทยก็คงจะบอกได้ค่อนข้างลำบากนะครับ เพราะว่าจะอยู่ที่คนเล่นนะครับ นี่คือข้อมูลข่าวสารที่ทางช่องเหรียญกษาปณ์ไทยจะนำมาให้นะครับสำหรับวันนี้ลองดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ดังยิ่งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเหรียญกษาปณ์ไทยด้วยนะครับสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ